สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว
ผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว มีอีกหนึ่งร้านที่คุณต้องไปลอง
อ่ะเดี๋ยวฉันจะเป็นลูกค้าประจำร้านนี้
เฟยเจินข้าวมันไก่คุณ
เฮ้ยเจอ
อยู่แถวสาธุประดิษฐ์นะคะ ร้านนี้เนี่ยจะมีความแบบเป็นข้าวมันไก่ฮ่องกง
อืม
กับความไทยผสมผสานเข้าด้วยกันคุณ
เฮ้ยเจอ
เฟยเจินอ่ะไปดีกว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ
ไก่ของเราก็จะมีการทำกรรมวิธีพิเศษอะค่ะให้เนื้อไก่มีรสชาติในตัวด้วยค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้มสามอย่างที่มีรสชาติที่ที่มีทั้งสไตล์ไทยแล้วก็จีนปรับให้เข้ากับ รสลิ้นของคนไทยอะค่ะ แล้วก็เสริมรสด้วยขิงกระเทียมค่ะ
ร้านนี้
อยู่ตรงไหน
เฟยเจินข้าวมันไก่ฮ่องกงสไตล์
เฮ้ยคนเยอะด้วยอะอยู่ตรงไหนก่อน
เยอะค่ะคุณร้านอยู่สาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า ค่ะ ร้านข้าวมันไก่ลับๆนะคะเปิดใหม่เลยร้านนี้ย่านสาธุประดิษฐ์นั่นเองนะคะร้านจะซ่อนตัวอยู่ในโกดังเก็บของอีกทีคุณคือเป็นโกดังแล้วร้านอยู่ในโกดังอีกทีเป็นร้านเล็กๆแต่ อร่อยมากไก่เขาน่ากินมากคุณเป็นอาหารที่ผสมผสานความเป็นฮ่องกงแล้วก็ไทยเข้ากันเมนูที่เป็น signature คือข้าวมันไก่สิงคโปร์แต่ยังไงงงไหมสูตรฮ่องกงที่ผสมผสานกับไทยแต่เป็นข้าวมันไก่สิงคโปร์เออไก่นุ่มเด้งเนื้อฉ่ำหอมน้ำมันงาเสิร์ฟมาพร้อมกับข้าวมันที่ใช้มันไก่ลงไปเจียวกับเครื่องเทศกระเทียมและขิงคู่กับน้ำจิ้มสามแบบมีเต้าเจี้ยวนะคะน้ำเอ่อพริกน้ำส้มนะคะแล้วก็น้ำจิ้มขิงกระเทียมมีไก่สับสิงคโปร์นะคะถ้าไม่จุใจแนะนำให้สั่งไก่สับแยกมาอีกจานเลยเป็นไก่ส่วนสะโพกเนื้อเด้งฉ่ำ
เออ สิงคโปร์ เออ อุ้ยดูหม้อเขาดิ ดูหม้อเขาดิ
นั่นน่ะสิอุ้ยตายแล้วโอ้ยน่ากินมีตับล่องหนด้วยนะคะเนื้อตับเนี่ยจะครีมมี่นุ่มละลายในปากอร่อยมากไก่ย่างชาชิวไก่หมักเครื่องเทศนะคะประมาณสิบชนิดนานสี่สิบแปดชั่วโมงแล้วนำไปย่างที่อันเตาเมื่อกี้เขาเรียกว่าเตาย่างคามาโดะคุณจะได้กลิ่นหอม
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้อันเนี้ย เออ โอเคแพท แพทกินวันนี้เลย
เออมันจะมีกลิ่นหอมมีเกี๊ยวเสฉวนนะคะเกี๊ยวตัวใหญ่ๆแป้งบางไส้แน่นตัวไส้เนี่ยจะทำมาจากหมูหมักผสมกับใบกุ้ยช่ายเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มสไตล์แบบเสฉวนมันจะออกเค็มๆแล้วก็หอมพริกเผาข้าวหน้าไก่ฮ่องกงไก่ฮ่องกงจะมีความเข้มซอสคุณจะเหมือนแบบซอสจะแบบเข้มข้นอ่ะคุณหอมกลมกล่อมคือข้าวมันไก่สิงคโปร์จะเป็นไก่แบบไก่ต้มใช่ไหมสีขาวใช่ป่ะแต่ไก่ฮ่องกงอ่ะ
เนี่ยเนี่ยซอสอันเนี้ยซอสอันเนี้ย
จะมีซอส
เนี่ย
เอ้ยพริกเขาเรียกว่าอะไรพริกพริกน้ำมันอ่ะ
พริกน้ำมันฮ่องกงอ่ะ
พริกน้ำมันอ่ะเออ ร้านอยู่ในซอยสาธุประดิษฐ์ สี่สิบเก้า เข้าไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรคุณสังเกตให้ดีคุณต้องเข้าไปในโกดังก่อนคุณถึงจะเจอร้านร้านเปิด สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะส่วนเสาร์อาทิตย์นะคะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งหยุดทุกวันจันทร์ค่ะ
เดี๋ยวไปร้านนี้วันนี้เลยงาน